นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งขบวนนะครับเนาะ ตั้งขบวนงานประเพณีแห่ พระสรงน้ำครับหลวงพ่อสมณโคดมครับ วัดป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอครับพี่น้อง นี่ครับ อาจจะมี น้องๆหนูๆนะครับเนาะ นี่ครับ
สวยจังเลย
ตอนนี้ก็ กำลังตั้งขบวนอยู่ด้านหลังครับพี่น้อง
สวยมากครับ
นี่ครับ
งามลอยอร่อยงามปะนี่สิ
ตอนนี้ก็กำลังตั้งขบวนเตรียมครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆภายในขบวนแห่น้ำสรงพระนะครับหลวงพ่อสมณโคดมนะครับ นี่ครับ นางงามครับ กำลังตั้งขบวน นี่ครับ พี่สาวคนสวยครับ นี่ครับน้องๆหนูๆครับ กำลังตั้งขบวนนี้ครับพี่น้องนี่ครับ เดี๋ยวลบรถกันครับพี่น้องเดี๋ยวลบรถแห่ของพระพุทธเจ้ากำลังจะออกนำขบวนครับ นี่ครับงานประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไทยครับพี่น้อง กับ ประเพณีทางอีสานครับจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้กำลังตั้งขบวนครับพระคุณเจ้ากำลัง นั่งเพื่อให้ ทุกคนมาสรงน้ำนะครับเนาะครับสรงน้ำ รอบๆภายใน หมู่บ้านนี่แหละครับพี่น้องว่าเป็นประเพณีของ หมู่บ้านนะครับเนาะที่ บ้านดอนหอครับพี่น้อง ตำบลกระสานอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับเป็นงานประเพณีครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ก็กำลังตั้งขบวนครับ นี่ครับนางรำครับนางรำ
รีวิวเราบอกทุกมือเนี่ย ยูทูบเบอร์บ่
เป็นอาชีพไหมแล้ว
เอาเป็นอาชีพไหมล่ะ
อาชีพสำรอง ถ่ายทอดเรื่องราว นะครับเดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆครับ นี่ครับนางสงกรานต์ครับ นี่จะเป็น หลวงพ่อสมณโคดมครับพี่น้องสาธุสาธุครับ มี ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนาะ นางอยู่ อันนี้นางรำรุ่น นางรำรุ่นใหญ่ครับ นี่ครับ กำลัง warm up อยู่ครับ วันนี้ภายในหมู่บ้านครับนี่ครับ นี่ครับ นางรำรุ่นใหญ่ นี่ครับลุงครับ มาร่วมงานครับ นี่ครับหลวงพ่อ โตนะครับเนาะนี่ครับ นี่อีกชุดหนึ่งครับ นี่ก็นางรำรุ่นใหญ่ นางรำรุ่นใหญ่ครับ โอ้ครับนางรำครับอยู่ทางด้านหลังคุณครับ อันนี้จะเป็นของพระพุทธเจ้านะครับครับทางด้านหลังก็จะเป็นระบบเครื่องเสียงนะครับเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นนางสงกรานต์ นะครับ
ประเพณีแห่สงกรานต์ค่ะบ้านดอนหอเชิญค่ะ วัดป่าธรรมวิเวกค่ะ
ครับนี่ครับ อันนี้ยังนี่อันนี้ยังน้อยนี่นางฟ้าประจำปีครับนี่ทางด้านหลังครับพี่น้องนี่ครับรถแห่ อันนี้เสียประจักษ์ครับผม นี่ครับเสียใหญ่ครับใจดีเมื่อคืนนี้มีคอนเสิร์ตครับพี่น้อง งานประจำปีครับขึ้นบ้านใหม่ของเสียประจักษ์ครับ นี่ครับหลวงพ่อนะครับ อันนี้คณะแม่ชีนะครับเนาะ นี่ครับน้องๆหนูๆครับเพื่อ ครับ กำลังตั้งขบวนครับพี่น้องนี่ครับกำลังจะเริ่มครับ ทางด้านหน้าก็จะมีพระพุทธเจ้านะครับเนาะ แม่ชีแม่ขาวผู้สูงอายุครับนี่ครับ ในการน้องหนูครับโชเฟอร์ การเกษตรครับ นี่ครับเดี๋ยวขบวนกำลังแห่ครับพี่น้องเดี๋ยว ชมตอนต่อไปครับรอก่อนรอก่อน
เอามาอยู่ร่มเดี๋ยวมันแหลดมันแหลดมันร้อนมันร้อน
เข้าลมก่อนเข้าลมก่อนหนูลูก
ขยับเข้ามาลูกขยับเข้ามา
แถวมาอีกแถวมาอีก นี่ครับ ขบวนการกำลังเริ่มครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับป้ายงานประเพณีนะครับ งานประเพณีสรงน้ำพระนะครับหลวงพ่อสมณโคดมวัดป่าธรรมวิเวกบ้านดอนหอครับพี่น้อง นี่ครับแห่ย้ำไปพูดเลยพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ้งรอบหมู่บ้านครับ โอ้ยไปสุดๆหมู่บ้านมันเลยพี่น้องนี่ครับเส้นทางครับ ก็เป็น หมู่บ้านของผมเองครับพี่น้อง ที่ อำเภอเผือจังหวัด อุดรธานีครับนี่ครับ นี่ครับแห่กลางแสงแดดเลยครับพี่น้องแดดฮ้อน แล้วก็มีน้องๆดูครับนี่กำลังเริ่มมาครับ เดี๋ยวตัดภาพมาตอนนี้เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ นี่ครับเริ่มแล้วครับขบวนแห่ นี่ครับ นี่ครับแห่ ให้ ผู้คนในหมู่บ้านสรง น้ำพระสรงน้ำผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนาะ กับงานประเพณี แห่พระสรงน้ำนะครับ ที่ บ้านดอนหอครับ ตำบลข้าวสารอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับหลวงพ่อพุทธโคดมนะครับ หลวงพ่อสมณโคดมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแล้วครับ นี่ครับพอแห่ปุ๊บก็อากาศก็เริ่มเปลี่ยนแล้วพี่น้อง เริ่มจะมีฝนหรือ บดบังแสงแดดเพื่อให้ บารมีของหลวงพ่อนะครับเนาะ ตามที่ผมมางานประเพณีร่วมตั้งแต่ผมเกิดมาก็จะเป็น ประเพณีที่มี ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับเนาะ หลังจากแดดอยู่ดีก็พอถึงเวลาแห่หลวงพ่อสมณโคดมก็ จะมี ลมเงาเข้ามาทันทีเลยพี่น้องเมื่อกี้ตอนอยู่นาว่าก็ มีแสงแดดนะครับเนาะ แสงแดดฮ้อนครับแต่ว่าพอแห่ปุ๊บเริ่มอากาศจะเริ่มเปลี่ยนเลยครับ จะมีแสงแดดอยู่ก็จะมี ร่มนะครับเนาะครับมีร่มมีห่มให้ นางรำต่างๆเพื่อแห่นะครับเนาะแห่หลวงพ่อนะครับเนาะ โอ้บางทีผมกับบรรยายบ่ถือครับพี่น้อง มีความสุขกับที่ได้มา ร่วม บ้านเกิดเจ้าของครับ แต่ว่าก็เป็นหลายปีแล้วครับที่ไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับเนาะก็ปีนี้ปี 2568 ครับพี่น้องก็ มีโอกาสนะครับมาบ้านเกิดกับตนเองนะครับเนาะนี่ครับถ่ายทอดเรื่องราวครับกับงานประเพณีสงกรานต์นะครับ งานประเพณีสงกรานต์วันที่ 14 เมษายน 2568 ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น รถหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเจ้าอาวาสครับนี่ครับ ก็จะมี ผู้คน มา ส่งน้ำพระนะครับ พระอาจารย์นะครับเนาะ ครับด้านหลังขบวนด้านหลังก็ กำลังเริ่มเข้ามาครับนะครับแห่รอบหมู่บ้านครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็มีอากาศครึ้มมาแล้วครับพี่น้อง เป็นปรากฏการณ์พิเศษนะครับเนาะผมขออนุญาตเรียกว่าปรากฏการณ์พิเศษครับพี่น้อง ตามที่ ได้แห่มาทุกปีทุกปีกันนะครับ จากแดดร้อนๆนะครับเนาะก็จะมี ร่มเงา นะครับ ร่มเงาของ คล้ายๆกับ เกิด ปาฏิหาริย์สักอย่างเลยนะพี่น้องนี่ก็ให้ภาพบรรยากาศบรรยายไปแล้วกันนะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายปีแล้วพี่น้อง ครับ นี่ครับโซเฟอร์ครับ โซเฟอร์กับลูกหลานบ้านดอนฮ้อนเลยละครับนี่ก็พระคุณเจ้าครับ แม่ ชีแม่ขาวครับผู้สูงอายุนะครับที่ขบวนแห่ ขบวนแห่นะครับเนาะนะครับ ก็มีน้องๆหนูๆครับ ขบวน ข้างหน้าก็จะเป็น เทวดานางฟ้านะครับเนาะ นี่ครับ แห่ ครับ ภายในขบวนแห่ก็จะมี น้ำจิตน้ำใจนะครับเนาะของร้านค้าประชาชนนะครับ มอบน้ำเครื่องดื่มต่างๆให้กันครับ นะครับโชเฟอร์ครับ นางฟ้านะครับเทวดานางฟ้านะครับขบวนนี้ครับ อันนี้ขบวนนางฟ้าอีกขบวนนึงครับ ครับน้องฟ้าน้อยน้องฟ้าใหญ่ครับ นี่ครับ ตามด้วยรถเครื่องเสียงครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ ขบวนสุดท้ายครับ มีน้องๆน้องๆนะครับเล่นสงกรานต์นะครับ โอ้ แต่มวนดีครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าลมเพลงกันหน่อย โอ้ โอ้เป็นแต่มวนดีครับพี่น้อง เย็นดีครับ อันนี้ขบวนสุดท้ายครับ นี่จะมีแก๊งวัยรุ่นนะครับพี่น้องเอ๊ะมารถอาญาอยู่นะ นี่ครับ งานประเพณี สืบสานวัฒนธรรมไทยครับ นี่ครับน้ำลูกและทั้งนั้นเลยครับ โอ้เกิดเสียงครับพี่น้อง
ไล่สดมาไล่สดมา ไล่สดบอกว่าอยู่บ้านหอเลยนะ
ว่าได้ไรสด เดี๋ยวถ่ายโยเดี๋ยว
ถ่ายลงเดียวว่ะถ่ายลงเดียวว่ะ
ยังไม่แล้วเนี่ย ลงยูทูบ เลี้ยวก็ลงแต่ว่าไม่ ไปเบิ่งเจ้าของรถเพื่อนเนี่ยเต็มอัญญาโยกกล้อง นี่ครับดูหลังลานครับ โอ้นี่เป็นตะมอครับสุดท้ายครับ นี่ครับไปเพลงนี้สงกรานต์ครับ ที่ต่างจังหวัดครับที่จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องนี่ครับ โอ้จากไทยเป็นไทยเบิ่งกันนะพี่น้อง โอ้นี่ครับ นี่ครับขบวนสุดท้ายครับ โอ้เป็นเย็นดีเนาะฮะเนี่ย ท้ายสุด โอ้ นี่ครับลงละลายครับ นี่ครับท้ายขบวนนะครับพี่น้องเดี๋ยว ตัดภาพมาตอนนี้อยู่เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ท้ายขบวนครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศอันงามไปเลยพี่น้อง ตอนนี้ผมเปียกแล้วครับ นี่ครับขบวนแห่ งานประเพณี แห่พระสรงน้ำครับวัดป่าธรรมวิเวกบ้านหอตำบลกระสานอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับนี่ครับ